กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สิบสาม อี ที ฟุตบอลวาไรตี้ ก่อนอื่นเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะคะ ทุกอย่างลงตัว เผยโรเบโต เฟอร์มิโนเลือกทีมใหม่แล้ว หลังหมดสัญญาลิเวอร์พูลปิดฉาก แปด ปี ในพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้ สื่อสเปนรายงานว่าโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าทีมชาติบราซิล ตกลงย้ายไปเรอัลมาดริด ยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปน แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งนี้ ลิเวอร์พูลมีแนวโน้มสูงว่าอาจไม่ได้ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า หลังจากล่าสุดยังรั้งอันดับ แปด พรีเมียร์ลีก มีคะแนน สี่สิบสี่ จาก ยี่สิบเก้า นัด ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สี่ ที่แข่งเท่ากันถึง สิบสอง แต้มแต่การย้ายไปเรอัลมาดริดซึ่งเวลานี้รั้งรองจ่าฝูงลาลิก้า จะทำให้เฟอร์มิโนยังได้เล่นในถ้วยใหญ่ของยุโรปต่อไปขณะเดียวกัน เรอัลมาดริดก็กำลังต้องการกองหน้าคนใหม่ที่จะมาทดแทนคาริม เบนเซม่า ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสวัย สามสิบห้า ปี ที่เริ่มโรยลาลงไปทุกขณะ แม้ว่าเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสอง จะยังถล่มประตูได้อย่างสม่ำเสมออยู่ก็ตาม แต่การคว้าตัวเฟอร์มิโนมาเสริมทัพนั้น ต้องรอการยืนยันจากสโมสรอย่างเป็นทางการต่อไปมาเน่อาจถูกบาเยิร์นมิวนิกยกเลิกสัญญาหลังต่อยซาเน่ ซาดิโอ มาเน่อาจโดนมาตรการขั้นรุนแรงด้วยการยกเลิกสัญญา จากกรณีไปชกหน้าเพื่อนร่วมทีมหลังแพ้เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ สกายสปอร์ตเยอรมนีออกมาระบุว่าบอร์ดบริหารของสโมสรจะดำเนินการหารือเป็นการภายในเพื่อกำหนดบทลงโทษ ซาดิโอ มาเน่หลังไปต่อยลีรอยซาเน่ หลังเกมที่บาเยิร์นมิวนิกบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามประตูต่อศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย นัดแรกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ที่ทางสโมสรจะมีการทั้งปรับเงิน การสั่งแบนนักเตะ หรือเจรจายกเลิกสัญญา เดิมที บิลด์ อีกสื่อของเยอรมนี รายงานว่าศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัลอาจจะโดนสโมสรปรับเงินจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้น แต่ทว่าสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าบทลงโทษอาจจะรุนแรงถึงขั้นโดนแบนไปจนถึงการยกเลิกสัญญา สำหรับมาเน่เพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ โดยดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีทำไป สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สามสิบสอง นัดให้กับทีมเสือใต้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพรุ่งนี้คอนเทนต์จะเป็นยังไงแบบไหน ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ